สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับในรายการโยธาน่ารู้กับลุงพานิช วันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่อง การยุบตัวของถนนแล้วก็ผิวทางที่เกิดขึ้นนะครับในประเทศไทย ปัจจุบันเราก็จะพบว่าถนนที่ก่อสร้างในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ย ก็จะมีการยุบตัวเกิดขึ้นขณะใช้งานนะครับก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน วันนี้ผมจะพูดถึงสาเหตุและก็ปัญหาของการเกิดการยุบตัวของถนน แล้วก็ผิวทาง ซึ่งอันนี้มันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันในคลิปที่ผ่านมานะครับ คลิปที่ผ่านมานั้นจะเป็นการพังทลายนะในลักษณะที่เคลื่อนตัวลงด้านข้าง แต่นี่เป็นการยุบตัวลง ในลักษณะยุบตัวลงในแนวดิ่งนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะมุ่งสู่ประเด็นการยุบตัวของถนนแล้วก็ผิวทางในประเทศไทยเนี่ยที่เราพบมากขึ้นนะครับ เราพบเห็นมากขึ้นแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราเรียกว่าเป็น หลุมยุบนะซึ่งก็เกิดขึ้นเป็นข่าวโด่งดังทั้งในประเทศไทยนะแล้วก็ในต่างประเทศนะ ซึ่งการเกิดหลุมยุบหรือการยุบตัวเนี่ยของถนนเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นในเมืองเนี่ยมันก็มีหลายลักษณะนะครับแต่มันก็มีประเด็นคำถามคือว่าหลุมยุบนี่คืออะไร หลุมยุบนี่ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับที่ดินเนี่ยมันยุบตัวลงไปเป็นหลุมลึกอาจจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่หนึ่งเมตรถึง สองร้อยเมตรนะครับแล้วก็มีความลึกตั้งแต่เมตรถึงยี่สิบเมตร นะเมื่อแรกเกิดเนี่ยปากหลุมก็อาจจะมีลักษณะกลมแล้วก็มีน้ำขังอยู่ภายใน นะภายหลังน้ำก็จะกัดเซาะดินก้นหลุมให้กว้างขึ้น ในลักษณะคล้ายๆกับเป็นลูกน้ำเต้านะครับปากแคบแล้วก็บานข้างในนะปากหลุมก็จะพังลงมานะก็ทำให้ขนาดของหลุมเนี่ยดูกว้างขึ้นนะครับ ทีนี้สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับสาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดจากธรรมชาติแล้วก็เกิดจากน้ำมือมนุษย์นะครับ ถ้าตามธรรมชาติเนี่ยเราก็จะพบว่าการยุบตัวของพื้นดินเนี่ยตามธรรมชาติก็มักจะเกิดในบริเวณที่ มีที่ราบใกล้กับภูเขาที่เป็นหินปูนนะครับเพราะหินปูนเนี่ยมันมีคุณสมบัติก็คือละลายน้ำได้ นะแม้ว่าน้ำนั้นมีสภาพเป็นกรดอ่อนก็ตามนะครับ นะแล้วก็ภูเขาหินปูนก็มักจะมีรอยเลื่อนรอยแตก นะแล้วเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าภูเขาหินปูนเนี่ยที่มีหน้าผาชัน นะหน้าผาก็จะเป็นรอยเลื่อนแล้วก็มีรอยแตกอยู่ในหินปูนนั้น บริเวณใดที่รอยแตกของหินปูนตัดกันก็จะเป็นบริเวณที่จะเกิดช่องโพรง โพรงหินปูนนะครับถ้าอยู่พ้นดิน นะขึ้นมานะก็คือถ้ำนั่นเอง นะครับแต่ว่าถ้ามันไม่โผล่ขึ้นมาเราก็จะเรียกว่าเป็น โพรงหินปูนใต้ดินนะก็มีอยู่สองระดับนะครับก็คือโพรงหินปูนในระดับลึก นะก็คือลึกจากผิวดินนะมากกว่าห้าสิบเมตรแล้วก็โพรงหินปูนในระดับตื้นอันนี้ก็จะลึกจากผิวดินลงไปไม่เกินห้าสิบเมตร ส่วนใหญ่หลุมยุบก็จะเกิดในบริเวณที่มีโพรงหินปูนใต้ดินนะครับ ทีนี้ตัวอย่างมีไหมนะครับตัวอย่างที่โด่งดังที่สุดก็คือหลุมยุบ ขนาดกว้างสามสิบเมตรแล้วก็ลึกสิบแปดเมตรบริเวณสี่แยก ในประเทศกัวเตมาลานะครับก็มีข้อสันนิษฐานว่าใต้ดินบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นหินคาร์บอเนตนะซึ่งสามารถที่จะละลายน้ำได้นะ นะโดยน้ำที่อยู่ใต้ผิวดิน เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่หินที่อยู่ใต้ผิวดินเนี่ยละลายก็จะเกิดเป็นโพรงหรือถ้ำขนาดใหญ่ นะแล้วก็พื้นผิวของดินก็ไม่สามารถรับหนัก นะก่อสร้างที่กดทับอยู่ด้านบนได้ก็จะ พังทลายลงมาเป็นหลุมยุบขนาดใหญ่นะเกิดขึ้นกลางสี่แยกเลยนะครับอันนี้ นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดจากน้ำมือมนุษย์นี่นะครับ ก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับที่บริเวณสถานีรถไฟเมืองฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นนะก็เกิดหลุมยุบขนาดกว้าง ยี่สิบ เมตรลึก สิบห้า เมตรนะเกิดที่กลางถนนเลยนะซึ่งทางหน่วยงานราชการของเมืองฟุกุโอกะเองก็เชื่อว่าการเกิดหลุมยุบที่เกิดขึ้นบนถนนครั้งนั้นเนี่ยนะครับก็เกิดจากการก่อสร้างนะที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะที่ตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับถ้าเราดูตามรูปเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะของอุโมงค์หรือของอะไรให้เราดูอยู่นะครับ ทีนี้ในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับเราก็จะมีสาเหตุที่เกิดหลุมยุบก็คือมีโพรงหินปูนใต้ดินก็อย่างที่ผมบอกนะครับเมื่อฝนตกลงมานะครับก็ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะครับในบรรยากาศเนี่ยนะครับกับน้ำฝนทำปฏิกิริยากันก็เกิดเป็นกรดอ่อน นะหรือกรดคาร์บอนิกนะก็ไหลผ่านสัมผัสกับไอตัวหินปูนก็จะละลายเนื้อหินปูนออกไปก็เกิดเป็นโพรงหรือถ้ำใต้ดินนะเขาบอกโพรงใต้ดินเหล่านี้เนี่ยนะครับ นะก็มีการขยายขนาดใหญ่ขึ้นนะแล้วก็จะอยู่ใกล้ผิวดินมากขึ้นก็มันก็ขยายใหญ่มันก็ค่อยๆ แทนที่มันจะอยู่ลึกมันก็เพดานถ้ำก็จะอยู่ขยายขึ้นมาใกล้ผิวดินแล้วก็ไม่สามารถรับหนักสิ่งก่อสร้างที่อยู่ด้านบนได้นะก็จะพังถล่มลงมาได้ในที่สุดนะครับ ที่เราพบนะครับก็จะมีหลุมยุบนะขนาดกว้าง สามสิบ เมตรลึก ยี่สิบ เมตรที่จังหวัดตากนะครับแล้วก็มีที่จังหวัดเชียงใหม่ นะแล้วก็มีขนาดไม่ไม่ใหญ่นักนะครับก็เป็นกว้างนะไดมิเตอร์ สี่ เมตรลึก สาม เมตรอันนี้ที่ชุมพร นะแล้วก็มีที่หนองบัวลำพูนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะเป็น การยุบตัวเนื่องจากเกิดโพรงหินปูนใต้ดิน ทีนี้กรณีหนึ่งก็คือในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเนี่ยมันจะมีชั้นหินเกลืออยู่ด้านล่าง แล้วก็มีการทำเหมืองเกลือใต้ดินนะครับ เกลือพวกนี้ก็ละลายน้ำได้อยู่แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นก็มีการสูบเกลือขึ้นมา มันก็เลยทำให้ข้างล่างเนี่ยนะเดิมที่เคยเป็นเกลืออยู่ก็เกิดกลายเป็นโพรงใต้ดิน นะแล้วก็เพดานของโพรงนั้นก็พังทลายลงมา ก็เกิดเป็นหลุมยุบได้นะครับ โดยไอ้หลุมยุบนี้ก็อาจจะสร้างความเสียหายนะครับนะกับทรัพย์สินของประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงได้ นะส่วนการชำรุดของถนนแล้วก็ผิวทางในในเมืองนะครับ เช่นในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลหรือว่าในเมืองใหญ่ๆในประเทศไทยนะครับ ก็อาจจะเกิดจากในกรณีที่เรา สูบน้ำบาดาลมาใช้นะครับ ในกรณีที่เราใช้น้ำบาดาลเนี่ยในปริมาณมันมากเกินกว่าที่น้ำธรรมชาติจะไปทดแทนได้ ก็จะทำให้ชั้นน้ำบาดาลเนี่ยเกิดเป็นช่องโพรงนะแล้วก็ภายใต้น้ำหนักกดทับที่สูงเนี่ยก็จะทำให้เกิดการยุบตัวเนี่ยของชั้นดินลงมาเนี่ยก็ก็จะเกิดการทรุดตัวเป็นบริเวณกว้างในลักษณะที่เป็นหลุมนะครับ ทีนี้การยุบตัวกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นในบริเวณกรุงเทพมหานครปริมณฑลซึ่งจะมีดินเหนียวอ่อนอยู่เยอะเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าเป็นการเกิดการอัดตัวคายน้ำนะครับ เป็นพฤติกรรมการอัดตัวคายน้ำแต่การอัดตัวคายน้ำเนี่ยมันก็จะเกิดการยุบตัวนะขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะเกิดเป็นลักษณะที่เป็นไปตามเวลานะ เกิดขึ้นโดยโดยขึ้นอยู่กับเวลานะอาจจะไม่ก่ออันตรายในทันทีแต่ว่ามีผลระยะยาวนะครับ เช่นบริเวณคอสะพาน บริเวณตอม่อของโครงสร้างยกระดับอะไรพวกนี้นะครับ กับไอ้ตัวโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างถนนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะตอม่อนั้นไม่ไม่ทรุดตัวนะครับ แต่ว่าถนนที่อยู่ข้างๆหรือถนนที่รองรับการจราจรด้านล่างเนี่ยนะก็จะมีการทรุดตัวตลอดเวลา เพราะนั้นมันก็จะทำให้เกิดความแตกต่างของระดับตัวถนนเนี่ยที่มีรถวิ่งอยู่ข้างล่างกับไอ้ตัวโครงสร้างยกระดับที่อาจจะเป็นรถไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับนะมันก็จะทำให้เกิดความไม่สะดวกสบายนะขณะขับขี่นะครับ ทีนี้ อีกกรณีก็อาจจะเป็นเกิดจากความบกพร่องนะในการก่อสร้างแล้วก็การปรับปรุง ระบบสาธารณูปโภคนะครับ เช่นอาจจะมีการเปิดหน้าดินลงไป นะปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค การซ่อมแซมก็คุณภาพไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเวลาระบบอัดช่องโพรงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ทราย นะครับ แต่ว่าไม่ได้มีการป้องกันการไหลหนีของทราย เพราะฉะนั้นพอเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยน้ำเนี่ยก็จะซึมลงไปแล้วก็พัดพาทรายเนี่ยให้ไหลหนีออกไปก็เกิดช่องโพรงแล้วก็ยุบตัวลงมา เพราะฉะนั้นปัญหาถนนในเมืองน่ากังวลนะครับ เพราะว่าถ้ามันเกิดความเสียหายขณะที่มีการสัญจรอยู่เนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดส่งผลกระทบต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นเนี่ยในช่วงที่มันมีการจราจรหนาแน่นเนี่ยมันก็จะนำไปซึ่งภาวะการจราจรติดขัดที่ค่อนข้างจะหนักหนาทีเดียวนะ นะเพราะปกติเนี่ยการจราจรในเมืองเนี่ยมันก็รถเยอะนะครับ ก็จะจราจรหนาแน่นอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นหรือเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยก็จะทำให้รถติดนะครับ ทีนี้ในกรุงเทพเนี่ยถามว่าเคยมีไหมนะครับก็เคยมีนะครับในกรณีที่เกิดการทรุดตัวในลักษณะที่เป็นหลุมยุบลงไปแบบนี้นะก็มีบริเวณทางแยกสัญญาณไฟนะถนนวิทยุนะครับ นะใต้สะพานไทยเบลเยียมนะเยื้องไอสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน นะก็เกิดหลุมยุบขนาดใหญ่แต่ว่าก็กว้างห้าเมตรลึกสองเมตรนะครับ นะ แล้วก็เกิดอีกก็คือเป็นการทรุดตัวบริเวณทางเท้าบริเวณถนนพระรามสามอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทรุดตัวที่ค่อนข้างมีขนาดนะใหญ่พอสมควรนะเพราะว่ากว้างห้าเมตรลึกสองเมตรนะครับ นะอันนี้ก็จะมีรูปให้ท่านดูด้วยและถามว่าแล้วเราจะ มีการแก้ไขปัญหาพวกนี้ได้อย่างไร นะสำคัญมากก็คือเราต้องมีการสำรวจสภาพชั้นดินนะครับ นะสำรวจสภาพชั้นดินว่าเป็นยังไงแล้วก็ ต้องมีการออกแบบก่อสร้างที่ได้มาตรฐานนะครับเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมและที่สำคัญก็คือว่าต้องมีการใช้งานที่ดี นะครับ นะถ้ามันเกิดปัญหาแล้วเนี่ยนะก็ต้องมีการศึกษาแล้วครับว่าบริเวณนั้นเนี่ยมันมีการก่อสร้างอะไร นะครับและอะไรที่เป็นสาเหตุหลักสำคัญนะเราจะได้หาทางป้องกันเนี่ยให้ ถูกต้องนะตามหลักวิศวกรรมที่ดีนะครับ นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือวิศวกรเนี่ยก็ต้อง ปฏิบัตินะตนให้เป็นไปตามจรรยาบรรณวิศวกรนะครับเน้นก็คือความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามหลัก ปฏิบัติและวิชาการนะครับ นะปัญหาต่างๆก็สามารถที่จะบรรเทาลงได้นะครับถ้ามีการดูแลงานที่ดีนะครับมีการปฏิบัติตามหลักวิศวกรรมที่ถูกต้องนะครับแต่บางครั้งเนี่ยมันก็เหลือวิสัยที่จะป้องกันนะก็ต้องมีการศึกษาสำรวจแล้วก็หาทางแก้ไขนะเพื่อให้ปัญหานั้นลุล่วงไปได้นะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะก็เป็นการเล่าให้ฟังนะครับว่าหลุมยุบเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลุมยุบที่เกิดขึ้นในพื้นที่เขตนอกเมืองหรือในเมืองเนี่ยก็ย่อมส่งผลกระทบนะต่อผู้คนนะทรัพย์สินนะไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่ามันก็มีวิธีการที่จะแก้ไขได้นะครับมันก็แก้ไขได้ถ้าเราศึกษาโดยละเอียดนะแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถที่มีนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับ นะช่วงนี้โควิดก็ลดลงเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วก็น่าดีใจนะครับจำนวนลดลงนะค่อนข้างสม่ำเสมอในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะแต่ว่า เราก็คงยังต้องดูแลตัวเองป้องกันตัวเองนะครับให้มากที่สุดเหมือนเดิมนะอย่าลืมนะครับใส่แมส ใส่แมสนะครับใส่ สองชั้นเลยนะครับชั้นเดียวไม่พออ่าสองชั้น เพื่อความมั่นใจ นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฉีด วัคซีนให้ครบ ผมจะฉีดอีกเข็มวันศุกร์นี้แหละครับ นะก็จะครบสองเข็มแล้วก็สบายใจขึ้น แต่สิ่งที่ยังต้องทำเหมือนเดิมก็คือว่าถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีน ครบสองเข็มแล้วแต่การป้องกันตัวเองก็คงต้อง ทำโดยเคร่งครัดเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง นะเพื่อให้ ผมเองแล้วก็ดร.สิริพัฒน์ผู้ดำเนินรายการผู้จัดการ ของผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจ นะก็ต้องขอบคุณนะครับสวัสดีครับ